ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขออัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่ตามหารถ Eco Car เกียร์ธรรมดา ผ่อนเบาๆมีไหมคะ ถ้ามีคุณมาถูกคลิปแล้วค่ะ ดูให้จบกันนะคะ วันนี้ขอพาดู Mitsubishi Attrage GLX เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี คันนี้เพื่อนๆได้ขับเกียร์ธรรมดานะคะ สับเกียร์กันได้สนุกๆเลย เป็นรถปี สิบเจ็ด นะคะ ที่ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันทุกจุดเลยดีกว่าค่ะ รถ สี่ ประตูนะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะ ขับขี่ง่ายสบายๆนะคะ คันนี้เป็นสีเทานะทุกคนนะคะ กระจังหน้าปี สองพันสิบเจ็ด เป็นกระจังหน้าโครเมียม สาม ชั้น ไฟหน้าได้ฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight และตัดหมอกด้านล่างด้วยค่ะ และนี่คือล้อเดิมนะคะ ที่มาจากศูนย์เลยนะคะ เป็นล้อเดิมนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีดันลอปค่ะ กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวที่แก้มข้างด้วยกันศาสตร์นะคะ Used for Attrage ตรงรุ่นเลยค่ะ มือจับเป็นมือจับโครเมียมนะคะ เพิ่มมิติให้ตัวรถนะคะ ดูแบบสวยสปอร์ตขึ้นไปอีกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยนะ นี่ค่ะ เป็นรถ สี่ ประตูยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ Attrage GLX คันนี้ด้านหลังมีคิ้วโครเมียมมาให้ กล้องด้านหลังอีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะ ภายในห้องสัมภาระจะบอกว่าจุของได้เยอะจุใจมาก เดี๋ยวพลอยนะคะจะให้ดูว่านี่ค่ะกุญแจนะคะยังเป็นระบบแบบ manual นะทุกคนนี่นะคะ เปิดใช้งานให้ดูว่าภายในนะคะของตัวรถนะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างกำลังดี แม่แรงยางอะไหล่ใส่ไว้ให้ครบแล้วนะ และนี่ค่ะคือในส่วนของความเดิมของตัวรถนะคะน็อตเดิมๆต้องแบบนี้สำหรับสาวๆนะคะ ที่แบบเริ่มดูรถเป็น หรือเพิ่งจะดูว่าเอ๊ะต้องดูยังไงนะคะ พี่พลอยสอนให้ดูนะ อันนี้แนะนำกันนะคะใครทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่ากันนะคะ และนี่คือน็อตเดิมๆจากโรงงานนะคะ สีเดิม เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเดิม แบบนี้นะคะ คือรถที่ไม่เคยทำสีมาใหม่ เป็นสีเดิมจากโรงงาน ตะเข็บเดิมด้วยเช่นกันนะคะ แบบนี้อุ่นใจได้ และนี่ภายในห้องสัมภาระค่ะ เพื่อนๆก็จะได้กว้างๆเลยนะ เอากุญแจถอดมาได้เลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะภายในนะคะ มาดูกัน ให้ดูกัน ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ บรรยากาศก็กว้างกำลังดีนะคะ ได้เบาะผ้า นั่งได้สบายๆ อากาศร้อนก็นั่งได้ ไม่ร้อนก้นนะคะ ที่พักแขนก็มีมาให้ด้วยนะคะ พร้อมที่วางแก้ว สองตำแหน่งค่ะ เอาล่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับที่นั่งของคนขับเป็นยังไง มาดูกันค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ ที่นั่งนะคะของคนขับก็จะเป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันค่ะ บรรยากาศภายในนะคะ ปลอดโปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ สำหรับที่นั่งคนขับนะคะ เริ่มจากออปชันที่พวงมาลัยเลยนะ คันนี้ก็จะได้พวงมาลัยที่เป็น มัลติฟังชันนะคะ เพื่อนๆสามารถรับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็ให้ดูว่านี่เลย รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ สี่ห หมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะคะ วิ่งไปน้อยมาก เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วด้วยนะคะ ตรงกลางเพื่อนๆจะได้จอแบบทัชสกรีนนะคะ ออปชันต่างๆนะคะ สามารถกดจิ้มได้เลยนะคะที่หน้าจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธด้วย มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ ช่องแอร์นะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิได้เลยจ้ะนะคะ นี่ book service ก็ติดรถมาให้นะคะ ที่วางแก้วและนี่ก็เกียร์กระปุกขับสนุกกว่านะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นสายสับเกียร์อยู่แล้วนะคะ ต้องอย่าพลาดคันนี้ค่ะ เอาไปเลยนะคะ ราคาพิเศษที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูสิประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะเลยนะคะ กับรถคุณภาพดีๆ พรีเมียมนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ด้วย คันนี้นะคะ ผ่อนเบาๆ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดที่ สามพันสามร้อยสามสิบสอง บาท ฮะ จริงๆนะคะ ผ่อนกันถูกๆ เบาๆ แบบนี้นะคะ ได้รถสภาพสวยกริบนะคะ เอาเป็นว่าประหยัด ประหยัดนะคะ ทั้งค่างวดและค่าน้ำมัน เพราะเขาเป็นรถอีโคคาร์ฝากกันไว้ด้วยนะคะ กับ Mitsubishi Attrage GLX ค่ะ คันนี้เอาไปเลยที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จบสดได้ส่งให้ฟรีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ